สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของ ฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 6 เมษายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ 8 กับ 1 5 กับ 3 เนาะ 80 81 83 85 86 10 13 15 16 18 19 นะ 3 ตัวก็ 815 135 831 131 นะ จับคู่ก็ 8 1 1 8 3 5 5 3 1 3 3 1 เนาะขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย 1 กับ 3 5 กับ 7 30 31 35 37 39 50 51 53 57 58 59 เนาะ จับคู่ก็ 1 3 1 5 1 7 1 9 เนาะ 3 1 3 5 3 7 3 9 เนาะ 1 3 9 5 5 7 9 1 3 7 1 3 5 1 5 7 เนาะ 8 1 5 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นเอานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ